ดู เป่าแด
บ่ บ่อยาก
ซิมคำหนึ่ง ซิมคำหนึ่ง
บ่ยากนะ สบายดีทุกคน สบายดีทุกคน วันนี้ เลี้ยงปีใหม่นะทุกคนนะ เลี้ยงปีใหม่เดี๋ยวสิทุกคนกินเบียร์ บ่ยากกันว่าบ่ยาก เลี้ยงปีใหม่นะทุกคน
อยากแต่เปียกอยาก โอ้ยหนึ่งตกแล้ว มันเปียกขนาด
บ่มีบอล จับบอล
มันตั้งกล้องตัวด้วย
อืม อ่า ทุกคนเนาะสวัสดีปีใหม่จ้าทุกคน สวัสดี สบายดี บ่มีอารมณ์จะปากเลย
ว่าซื้อเป็นขวดแล้วมันก็ปิดทาง
บ่เห็นหยังก็อย่าเนาะ
มักเผ็ด
เราข้างแดง
พอแล้วก็นอน
พอละผ่านอ่ะ